ครับผมอยู่ที่บูธฟอร์ดนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากผู้บริหารนะครับคุณเอนะครับ เล่าให้ฟังเลยวันนี้ถ้าอยากจะเดินมาที่บูธฟอร์ดเนี่ยเราจะดูอะไรเป็นสำคัญ
ผมว่าอย่างแรกเลยอ่ะด้วยสถานการณ์นี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือความสบายใจของคนมาดู
อืม
ก็ถ้าเข้ามาในบูธฟอร์ดเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ทำให้คนที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วรู้สึกสบายใจคือโอกาสในการสัมผัสต่างๆเนี่ยเขามีโอกาสลดลงเยอะมากพี่กุ้ง
อืม ครับ
เพราะว่าหนึ่งคือเรามีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของพนักงานเปิดประตูรถทุกคันเลย ให้กับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสัมผัสตัวรถต่างๆ
อ๋อ เฮ้ยอันนี้เราต้องแนะนำลูกค้าไหมว่าถ้าไม่จำเป็นแล้วอย่าไปเปิดประตูเองอะไรเงี้ย
อ๋อเดี๋ยว ไม่ครับเดี๋ยวเราก็จะมีทุกคันเลยเราจะมีวันไหนเนี่ยที่คนเยอะเราก็จะมี2คนเลย
อ๋อ
ยืนสองซ้ายขวา
ครับ
ก็แล้วแต่วันนิดนึงนะครับแล้วก็บางวันก็อาจจะเป็น1คนหรือ2คนอะไรก็ตามแต่เราก็จะมีเตรียมไว้ให้พนักงานทุกท่านก็จะใส่ชุดสีขาวใส่ถุงมือนะครับใส่มาสก์เรียบร้อยนะครับ
อ่า ครับ อืม อืม อ่า
อันนี้คือความสบายใจที่เกิดขึ้นความสบายใจที่2คือ ทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมบูธฟอร์ดเนี่ยมั่นใจได้ว่ารถเนี่ยเราเนี่ยมีการ clean มีการทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ต่างๆทุกครึ่งชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะมีคนหรือไม่มีคนยังไงก็ตามทุกครึ่งชั่วโมงเราทำความสะอาดนะครับ
อืม อืม ครับ
สิ่งที่เราเน้นย้ำมากที่สุดคือทำความสะอาดในจุดที่ลูกค้ามีโอกาสสัมผัสรถได้เยอะมากที่สุดอย่างเช่นพวงมาลัยก็ตามเราก็
อ่า
บางทีอาจจะทำให้รู้สึกกวนใจด้วยซ้ำนะครับแต่เราด้วยโอกาสนี้ผมมองภาพว่ามันเป็นสิ่งที่ถ้าเราเดินกันด้วยกันไปได้
อืม อืม
ผมว่าประเทศชาติก็เดินไปได้เราทุกคนก็เดินไปได้ด้วยกันเราก็พยายามที่รักษาตรงนี้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ
อืม ครับ ในแง่ของ Product Highlight
ได้
เอช่วยแนะนำเอาตรงไหนดี
ผมว่ามันอยู่ข้างหลังเรา3คันนี้เลยพี่กุ้งรวมถึงคันที่อยู่บนเวทีด้วย
อ่าครับผม โอเค
ก็เริ่มจากคันแรกก่อนเลยนะครับ
ครับคันไหน
ในส่วนของตัว Wildtrak นะครับ
อ่า
ก็ผมว่าทุกท่านอาจจะทราบอยู่แล้วก็คือเราเรียกว่าเป็นผู้นำ
ครับ
นะครับในการที่เสนอรถประเภท เป็นพรีเมียมปิกอัพแล้วกันนะครับมาด้วยอุปกรณ์ตกแต่งนะครับมาด้วยของดีไซน์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ
อืมอืม ครับ อืมตัวนี้
ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าสีเองเอ่ย
ตอนนี้อัปเดตคือเครื่องยนต์มีการเครื่องยนต์กับเกียร์รู้สึกก็จะมีแคมเปญรับประกัน
ถูกต้องครับ
ขอเล่ารายละเอียดหน่อย
3 รุ่นนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับซึ่งเราจะไปคุยกันเนี่ยทุกคันมีการเรียกว่ารับประกันเครื่องยนต์รับประกัน
อ่า อืม
ในเรื่องของตัวระบบส่งกำลังนะครับ
อ่า
ไอ้ระบบส่งกำลังเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเกียร์เฉย
อืม
มันรวมถึงโครงเพลาอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับมันก็คือระบบส่งกำลังเหมือนกันนะครับ
อ่า ครับ
เรารับประกันนาน10 ปีนะครับ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เรามั่นใจ
10ปี ระยะทางเท่าไหร่ 150,000 กิโล
150,000 ครับพี่กุ้ง ใช่ครับพี่กุ้งครับ
อืม
อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับถึงก่อนก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นแคมเปญให้นะครับในช่วงนี้นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม ถัดจาก Ranger มาเป็น คันนี้ยอดนิยม SUV แท้ๆยอดนิยม
ใช่เป็นรถ SUV แท้ๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าทำไมถึงพูดว่าเป็น
อ่า ฮะ
SUV แท้ๆด้วยสิ่งที่เราใส่ไปเนี่ยปกติพี่กุ้งมีความรู้อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นระบบ
อืม อืม
Telemanagement นะครับ
อ่า
ก็เป็นระบบที่อยู่ในรถ SUV ระดับโอ้โหราคาเยอะเหมือนกันนะครับก็อยู่ในรถคันนี้นะครับ
อ่า อืม
ก็รถคันนี้เนี่ยนอกเหนือจากในเรื่องของตัวระบบขับเคลื่อนและนะครับในนอกเหนือจากในเรื่องของการรับประกันที่เรามีเป็นแคมเปญให้แล้วนะครับก็ยังมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอุปกรณ์ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเรียกว่าเหมาะสมกับกลุ่มของเรียกว่ากลุ่มลูกค้านะครับที่มีครอบครัวแล้วกำลังมองหารถที่มีความปลอดภัยนะครับเพื่อเรียกว่าครอบครัวแล้วกันนะครับที่นั่งกันอยู่ในรถครับ
เอเวอเรสต์เอเวอเรสต์ตัวนี้ถ้าเกิดว่าตัวเริ่มต้น
เยอะแยะ ครับ
ลูกค้าต้องจ่ายเท่าไหร่อะครับ
ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 1,290,000 นะครับก็เป็นตัวเริ่มต้นโอ้เครื่องเดียวกับตัวนี้เลยแต่เทอร์โบอาจจะลดลงนะครับ
อ่า เครื่องอะไร อ่า อ๋อ
ตัวนี้ตัวที่เราอยู่ข้างๆเนี่ยเป็นตัว2เทอร์โบครับเทอร์โบคู่
ฮะ มา ครับ
ตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ย เรียกว่าเป็นตัวของ Everest เลยอ่ะก็เป็นเทอร์โบเดียวนะครับ
อ่าฮะ
แรงม้าก็จะแตกต่างกันนะครับแต่ในเรื่องของ
อืม
พละกำลังอะไรเนี่ยในเรื่องของตอนเกียร์ต้นอะไรเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะครับ
อืมอืม
ตัวนี้จะอยู่ที่213แรงม้านะครับในส่วนของตัวที่เป็นตัวจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยก็อยู่ที่170แรงม้า
ครับ อืม อืมก็เยอะแล้ว
นะครับ เยอะครับ
170 ขึ้นเกิน150ก็เยอะแล้วสำหรับผมนะ
ใช่ แล้วก็
<chuckles>
พี่กุ้งทราบรถคันนี้เครื่องขนาด2ลิตรเองนะครับแล้วก็เรียกว่าระวังในเรื่องของตัว
อ่า
CO2 ในเรื่องของมลพิษด้วยเพราะเครื่องยนต์เล็กนะครับมันก็ปล่อยอะไรออกมาค่อนข้าง
ครับ
ไม่เยอะมาก
ครับตัวถัดไปนิดนึงตัวนี้ดูมีชุด
ครับ
หล่ออยู่รอบๆคันเลยเนี่ยอันนี้เราเรียกว่าอะไรเอ่ย
ครับ อันนี้คือ Everest Sport ครับพี่กุ้ง
อ่า
ตัวนี้
ตัวนี้คือ standard ที่โชว์รูมใช่ไหมสามารถ
นี่คือ standard เลย
โอ้หน้าตา
ไม่ต้องทำอะไรเลยทั้งหมดเนี่ยคือ
ครับ
standard เราทราบดีว่าก็จะมีกลุ่มคนที่เรียกว่า
อืม
ต้องการรถประเภทที่ยังให้ความรู้สึกสปอร์ตอยู่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตกแต่งต่างๆเนี่ยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยมาตั้งแต่โรงงานเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระจังหน้าสีดำในเรื่องของตัวกันชนด้านล่างสีดำเป็น
อืม อืม
skid plate
ทรงนี้นิยมมากเลยนะ dot เนี่ยนะฮะเป็นร่วมสมัยจริงๆนะที่ไหนที่ไหนเราจะมองเห็นนะครับ
ต่างๆใช่ ใช่ครับ
dot ของกระจังหน้าเป็นทรงคล้ายๆ ถ้า
ลัง
รังผึ้งแต่ว่ามันแยกเขาเรียกอะไรนะแยกกันออกมา
ใช่
เป็นเหมือนจุดเป็นแยกกันออกมานะดูแล้วก็
ใช่ตัวนี้ เรียกว่าเป็น
สวยงามดี
ราคา
ตัวนี้ราคาแนะนำเท่าไหร่
แนะนำก็สวยด้วยนะครับ
ราคาเท่าไหร่ตัวนี้เริ่มต้นเท่าไหร่เราจะเอาสปอร์ตอย่างเดียวนี้เท่าไหร่
ตอนนี้มันเป็นเรียกว่าราคาพิเศษก็คืออยู่ที่ 1,399,000 บาท
อันนี้เป็นเครื่อง
เครื่อง
เทอร์โบเดี่ยวหรือว่าเป็นเทอร์โบเดี่ยวโอเค
เทอร์โบเดียวครับพี่กุ้งครับแต่ก็ให้ในเรื่องของ ความสวยงามแล้วก็ความสปอร์ตอย่างเช่นล้อก็เป็นล้อ20
อ่า
นิ้วแล้ว
อ่า
นะครับ
ล้อลายดุเลยนะครับ
ล้อสีดำด้วย ก็อันหนึ่งที่
บันไดข้าง
ผมมีความภูมิใจพวกโครมต่างๆอะไรเงี้ย
อ่า
ก็กลายเป็นสีดำเพื่อให้มันสอดคล้องกันแล้วก็ให้ดูมีความเป็นสปอร์ตนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นตัวหนึ่งเลยที่ผลักดันนะครับในเรื่องของตัว
อืม
Everest
ครับ
ให้มียอดเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับตัวนี้ได้รับความนิยม
ผมว่า สีกับดีไซน์ลงตัวสีนี้นะล้อใหญ่แบบนี้สวย
ครับ ครับ ใช่
นะฮะ
เราก็จะมีสีเรียกว่าไม่ได้ให้เลือกหมดนะครับ
อ่า
ก็จะอยู่ที่สีเทานะครับ
อืมอืม
สีขาวถ้าทั้งคนต้องการความเด่นชัดในเรื่องของความดำของความสปอร์ตเกิดขึ้นแล้วก็บางคนเนี่ยชอบแบบดำสนิท
ครับ อ่า อืมดำสนิทนะ
ใช่ก็แล้วแต่
มีไปทำดำด้านเลยนะ <laughs> นะดูรถสะดุดตาคันนี้นึงเอามาจากไหนที่มาโชว์เนี่ยคันนี้ฮะ
taste ของแต่ละคนนะครับ ต้องบอกว่า ในคอนเซปต์ของงานนี้เราพยายามที่จะเรียกว่าให้เห็นว่าเราอ่ะมีความเข้าใจมีความ เกี่ยวข้องกับลูกค้านะครับรถคันนี้เนี่ยต้องบอกเป็นรถที่ลูกค้าเองเนี่ยเขาเอาไปแต่งเอง
อื ม ครับ
แล้วเราอยากให้ ภาพนี้มันออกมากับหลายๆท่านนะครับว่าเราอ่ะมี
อืม คันนี้แข่งจริงว่ารถแข่งจริงเอาไม่ใช่นะ
ไม่ใช่แข่งจริงเลยฮะเขาแต่งให้
อ๋อแต่งให้รู้สึกว่าลุคสปอร์ตนะ
ใช่ ใช่
อ่า
รถคันนี้เป็นรถที่ลูกค้าเอาไปแต่งเองเลยแล้วให้ออกมาในรูปแบบนี้
แต่งกัน อ๋อ
คือเรามีความสัมพันธ์ กับกลุ่มลูกค้าที่แบบสนใจเราแล้วเขาเอาไปแต่งแล้วเขาก็
ครับ
อยากจะแบบ ชื่นชมโชว์อะไรออกมาเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่เราก็อยากมาโชว์ด้วยว่า
อื ม
รถเรานะสามารถแต่งได้นะแล้วก็มีหลายๆอย่างที่ เรียกว่าแต่งตามความพอใจของแต่ละคนแล้วกัน
มาดูตัวขายหน่อยดิ อันนี้ก็ยังเป็น ไอคอนของ
โอ้ย
วงการรถอเมริกันจริงๆนะ
ใช่ครับ แล้วก็คันนี้
มัน
Mustang มีประวัติยาวนานพอทราบดีอยู่แล้วก็100
อ่า ใช่
ปีแล้วใช่ไหมกุ้ง
ร้อย
100 ปีแล้ว
มันมากับความเป็น American car แท้ๆนะ
ใช่
muscle car สมัยก่อนนะ
ใช
ทุกคนก็จะพูดถึง
่
Mustang พูดถึงอะไรอย่างเงี้ยรถแนวนี้
ใช่ ครับ
ก็ ตัวนี้เป็นตัว standard ไหมหรือว่า
นี่ standard พี่กุ้ง
โอ้โห standard ก็ look เหมือนแต่งเลยอ่ะ
<laughs> standard ก็ใน
นะ
Mustang เนี่ย เราก็มี2รุ่น
ครับ
คนที่อยากแรงจริง
อืม
เราก็ให้เลยเครื่อง5 ลิตร
อื
แรงม้าก็ไม่ต้องพูดถึง 400 กว่าแรงม้า
ครับ
อีกตัวหนึ่งก็เบาลงมาหน่อยก็เป็นเครื่อง 2.3 EcoBoost
โคบูท
ก็ 300 กว่าแรงม้าแล้ว
ครับ
แล้วก็รถคันนี้เนี่ยมันก็มีอุปกรณ์บางอย่างที่มันดูสนุกสนาน ดูแล้วอาจจะแบบ คนอาจจะมีคำถาม เฮ้ย เอามาทำไมวะ ผมยกตัวอย่างคือ
อืม
คนเนี่ยชอบพอขับนี่ปั๊บแล้วชอบโชว์ไง
อ่าใช่
พอชอบโชว์ปั๊บสิ่งหนึ่งที่มันโชว์ได้ว่ามันเป็นรถสปอร์ตคือ
อืม
อย่างเช่นเขาอาจจะบ่นก็ได้นะการ
อ่า
burn ยาง
อ่า
การ burn ยางเนี่ยก็ต้องใช้ความสามารถเหมือนกันในการ
อ่า
burn เท้าหนึ่งเหยียบเบรกเท้าหนึ่งเหยียบคันเร่งอย่างเงี้ย
ใช่อ่า ครับ
แต่รถคันนี้ โชว์ได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่กดปุ่ม
อ่า
ล้อเขา burn ของเขาเอง
ครับ
เบรกเขาก็เบรกของเขาเองลูกค้า
อืม
หรือว่าคนขับคนนั้นเฉยๆ
<laughs> เออ
มันเป็นสิ่งแบบสนุกสนานที่แบบ
สมัยก่อนนี่มันจะ
ใส่มา
ต้องใช้ทักษะใช่ไหมใช่แล้วก็ทำกันเป็นแหมคนขับรถสไตล์นี้ที่ต่างประเทศเขาก็แบบมีไลฟ์สไตล์อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ อย่างเงี้ยครับ ใช่
มันไม่เหมือนกับปัจจุบันแล้วนะปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมันไปไกลแล้วก็แต่อยากทำแบบนั้นอยู่
ไม่เหมือน แล้วเราก็มีเทคโนโลยีอีกอันหนึ่งก็คือ
อ่า
ท่อไอเสียเนี่ย
อืมสามารถ
เราปรับเสียงได้เลย
อันนี้
ปรับเสียงแบบสปอร์ตก็ได้ ปรับเสียงแบบปกติก็ได้หรือเสียงเบาก็ได้
ครับ บางคนก็ไปรถไปทำบายพาสตัวเองนะอยากเสียงดังแต่ไม่รู้จะเพราะเปล่า
นะ
<laughs> อ่ะข้ามมาที่ไฮไลท์
ครับ
เลยมา ไฮไลท์ตัวนี้
อันนี้เป็นไฮไลท์จริง
ไฮไลท์ ก็ยังคงเป็น
ๆ
กระบะในดวงใจของหลายๆคน
ก็
อยากจะเป็นเจ้าของ
ครับ แล้วก็ต้องบอกว่า
นะครับ อยากแรงต้องคันนี้
เราเองก็พยายาม คือเราอยู่ในอุตสาหกรรมนี้นะครับ มันก็ต้องพยายามที่จะสร้างบรรทัดฐานใหม่เกิดขึ้น ตัว
มีคำถามก่อนเลยว่า สีนี้ใหม่เมื่อ ปัจจุบันบนโชว์รูมสามารถซื้อได้แล้วใช่ไหมเป็นสีใหม่ใช่ไหม
ตัวนี้มีอยู่แล้วครับในโชว์รูมสามารถซื้อได้เลยนะครับ
อ่า อ่า
แล้วก็มาพร้อมกับ เรียกว่ารายละเอียดเล็กๆ แต่คิดมาอย่างดี
อืม
อย่างไอ้ตัวเนี้ยมันก็ไม่ใช่วัสดุเหมือนกัน มันคนละวัสดุกัน
ใช่ ใช่ใช่
ตัวนี้ก็ มันก็สามารถคืนตัวได้นะฮะถ้าในกรณีเรากระโดดไปแล้วรถมัน
อืม มัน นะ
จ้ำลงมาแล้วมันบั๊มไปถนน
เดี๋ยวอัปเดตการเปลี่ยนแปลงรอบๆคันให้หน่อย นะปี 2020 นี้ถ้าตัวนี้จะเรียกว่า Minor Change นะ เป็น Raptor Minor Change หรือเป็นอะไรดีเราเรียก
ผมว่า เราเรียกว่าเป็น Ranger Raptor แล้วกัน เพราะว่า
อ่า
ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ
ครับครับ
เราเพิ่มในเรื่องความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
อย่างบางอย่างอุปกรณ์อย่างเช่นในเรื่องของ การ เป็นห่วงของ
คนข้ามถนนเหรอเซ็นเซอร์ตรวจจับคนข้ามถนน
คน ประมาณ ใช่ ใช่คือเราอ่ะไม่เห็น
อ่า อ่า
รถข้างๆเราก็ไม่เห็น
อืม
คนข้ามถนนก็ไม่เห็นแต่รถเห็นว่าคนกำลังจะข้ามถนน
อ่า
เขาก็จะออกมาลักษณะว่าหยุดเองอัตโนมัติ
อืม ถึงเบรกหยุดใช่ไหมต้องมีเซ็นเซอร์จับถึงเบรกหยุด
ถึงเบรกหยุด ใช่ มันก็จะหยุดเองก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ใส่ในเรื่องของความปลอดภัยเข้ามาด้วยเพราะเราก็พอจะทราบดีว่า รถคันนี้ถึงแม้ว่าจะราคาสูงเองคนจะไม่ได้เอาไปขับในลุยมากหรอกแต่ก็ใช้บนท้องถนนด้วย
อืม ครับ อืม
ครับก็เป็นสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของเรา
อันนี้ก็ อัปเดตข้างหลังมีสติกเกอร์แรพเตอร์ ทรงใหม่ทรงใหม่นะ
ใช่
เป็นทรงใหม่ต้องหยอกแล้วกัน
ใช่แล้วก็มี
มีคนฝากถามอ่ะต้องตอบได้ป่ะไม่รู้เขาอยากได้แรพเตอร์ที่มันแรงกว่านี้อีกอ่ะเขารออยู่ทำยังไง
ครับ <laughs> ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า Raptor ที่มีอยู่ขาย
อืม
มันไม่ได้ขายในประเทศไทยประเทศเดียว
ว่า
มันก็จะมีขายที่ออสเตรเลียด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ประเทศอื่นๆในแถบอาเซียน
อืม อืม
ยังเป็นเครื่องตัวนี้อยู่นะครับก็เรียกว่าตัวนี้
อืม
มีการจูนการปรับแต่ง ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องเดียวกันนะครับ
อืม
แต่ในเรื่องของการจูนการปรับแต่งเนี่ยถูกทำโดยวิศวกรคนละกลุ่มกัน
อืม
เพราะว่าคันนี้ทำโดยวิศวกรที่อยู่ภายใต้ Ford Performance
อืม
Ford Performance เนี่ยก็จะทำรถที่เรียกว่า เป็นรถไฮไลท์จริงๆนะครับ Mustang ยังไม่อยู่เลยพี่กุ้ง
อืม อืม
ตัวที่อยู่เนี่ยมีอยู่ไม่กี่ รุ่นเอง มี
อืม
Ranger มี Fiesta Focus นะครับ
อืม อืม
แล้วก็ F150
อ่า
ก็มีอยู่แค่นี้เอง
อันนี้เป็นรถแม่เหล็กทั้งนั้นของแบรนด์ฟอร์ด
ใช่
นะ
ก็เป็นรถที่แต่งออกมาแล้วทำให้ เรียกว่าสร้างมาตรฐานใหม่ของอุตสาหกรรม
อืม อืมเอาละครับ
อันเนี้ยคือตัวที่เราเอามาโชว์วันนี้ด้วย
อืมปีนี้คาดหวังยังไงกับ ลูกค้าที่เข้ามาชมงานบางกอกมอเตอร์โชว์
ผมสิ่งหนึ่งต้องพูดถึงการจัดงานก่อน
อืม
ก็ต้องยอมรับว่าการจัดงานเองเนี่ยโดยทาง organizer เนี่ยนะครับก็จัดงานภายใต้กฎระเบียบของ มาตรฐานนะครับของ
อืม
ทางภาครัฐนะครับว่าทุกคนจะต้องมีการตรวจเช็คอะไรก็ตามอันนี้เราทราบดีอยู่แล้วนะครับแล้วผมว่ามันเป็นงานแรกนะครับ
สาธารณสุข อืม ครับ อืม
หลังจากที่เราปิดกันไปประมาณ4เดือนแล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็ความต้องการของผู้บริโภคเนี่ยก็ บางท่านเองก็อยากออกจากบ้านบางท่านเองก็มีความต้องการที่จะจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าในเรื่องของตัวภาครัฐเองเนี่ยเขาก็จะ วิเคราะห์มานะครับว่ามันมีความเป็นไปได้ว่า
อืม
GDP ต่างๆเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับ
อืม
แต่ในเรื่องของตัวรถยนต์เองเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยผลักดันในเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ช่วยในเรื่องของกิจการด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองภาพว่างานมอเตอร์โชว์เนี่ยก็จะเป็นงานจุดเริ่มต้นที่ทำให้ในเรื่องอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยกลับมาเร็วขึ้นนะครับ
อืม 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 เอาละครับนั่นก็ไฮไลท์ของ ฟอร์ด ในปีนี้นะครับก็ติดตามชมกันนะครับในงานอินเตอร์
<laughs>
มีพ่อเป็นนักวิ่ง แต่ตัวเองกลับวิ่งไม่ได้เรื่อง ทำอะไรก็ไม่ค่อยเป็น
อ้าว นี่ลงแข่งมาราธอนด้วยเหรอ
ใช่ ฉันกำลังจะแข่งมาราธอน
I might be moving way too slow, but all that I know is I have to go. I have more to prove, more to show.
จะไหวเหรอ
That's all that I know. My legs are tired, but my mind's intertwined. My head is light, quiet inside my mind, but my heart won't die. I won't ever let it go. It's for tomorrow. I won't ever let it go. Go on for your soul. Won't ever let it go. That's all that I know. Won't ever let it go. Won't let go.
เอ้า เป็นไงวิ่งมาราธอนได้เหรียญอะไรไหม
ไม่
เอาน่าอย่างคุณอ่ะวิ่งจบรายการก็เก่งแล้วล่ะ
วันนั้น ฉันไม่ได้เหรียญอะไร
วิ่งแทนพ่อด้วยนะลูก
ไม่ค่ะ เราจะวิ่งไปด้วยกันค่ะพ่อ
ฉันอาจจะไม่ได้วิ่งเร็วที่สุด ฉันอาจจะไม่ได้เป็นที่หนึ่ง แต่นั่นไม่ได้มีความหมายอะไร
ไปกับพ่อนะ
เพราะสิ่งที่มีความหมายสำหรับฉัน คือการที่ฉันได้วิ่งไปกับพ่อ คือการที่เราได้วิ่งไปด้วยกัน
ทุกความท้าทายมีความหมายเสมอ และความท้าทายของคุณคืออะไร Ford Everest.